สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงหลักการทำงานของชุดคำสั่งนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์มีกระบวนการอย่างไร หรือมีการสั่งการอย่างไร จึงทำให้สามารถแสดงรูปแบบต่างๆ ของคำสั่งได้นะครับ คอมพิวเตอร์เกิดขึ้นจากมนุษย์ โดยมนุษย์นั้นอยากได้เครื่องทุ่นแรงที่ใช้ในการคำนวณ เพื่อให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น หรือเรียกคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆว่าเครื่องคิดเลข จากนั้นก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ อาจแบ่งเป็น สี่ ยุค ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องที่เกี่ยวกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้เริ่มมีการออกแบบชุดคำสั่งที่ใช้ในการทำงานของโปรแกรมภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเรียกกันว่า Compiler ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า คอมพิวเตอร์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีการออกแบบ ซี พี ยู หน่วยความจำ ระบบ Input Output Multiprocessor ทำให้คอมพิวเตอร์มีการเก็บข้อมูล เริ่มมีระบบปฏิบัติการต่างๆ เหมือนคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน และยังสามารถทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ในปี สองพัน ถึง สองพันเก้า ในปีนี้ได้มีการพัฒนา ไอ เอส เอ และสถาปัตยกรรมไมโคร และยังคงพัฒนาต่อเรื่อยๆ เราคงจะเห็นสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาในอนาคต ซอฟต์แวร์ที่เราเห็นในปัจจุบันที่เราใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น แต่ทำงานผ่านตัวอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ โดยการทำงานของคอมพิวเตอร์จะต้องมีชุดคำสั่งเพื่อให้ซอฟต์แวร์สามารถติดต่อสื่อสารกับฮาร์ดแวร์ได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่มนุษย์ป้อนคำสั่งทำงาน โครงสร้างของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะมีภาษาสำหรับตัวมันเอง จึงทำให้คอมพิวเตอร์นั้นไม่สามารถเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีนักเขียนโปรแกรมเพื่อทำการป้อนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์นั้นเข้าใจภาษาของมนุษย์ ตัวอย่างที่มนุษย์ต้องการใช้สื่อสารคอมพิวเตอร์จะมีภาษา C C plus plus C Sharp Java เอช ที เอ็ม แอล เป็นต้น ในส่วนของฮาร์ดแวร์นั้นจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานของตัวซอฟต์แวร์อยู่แล้ว การออกแบบอินเทอร์เฟซ ในการออกแบบอินเทอร์เฟซให้ดีนั้นจะต้อง หนึ่ง เคลื่อนย้าย implement ได้หลายตัว สอง เดินทางได้หลายทาง สาม มีการทำงานในระดับที่สูงขึ้น สี่ อนุญาตให้มีการนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับที่ต่ำกว่า สำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นการพัฒนาของ ไอ เอส เอ นะครับ วิวัฒนาการของชุดคำสั่ง การพัฒนาที่สำคัญในงานสถาปัตยกรรมของคอมพิวเตอร์ มักจะเกี่ยวข้องกับการออกแบบเครื่องหมายของชุดคำสั่ง เทคโนโลยี การจะออกแบบก็คำนึงว่าเราควรจะออกแบบเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่มีอยู่แล้วพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ แน่นอนว่าคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนั้นมีความสามารถไม่เท่ากันตามสเปคของเครื่อง การจะออกแบบจึงต้องคำนึงถึงการใช้งานของแต่ละบุคคล เพื่อให้แต่ละการใช้งานตรงตามประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆ ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม ก็มีความสำคัญเนื่องจากปัจจุบันเราคุ้นชินกับการเขียนที่มีหน้าต่างที่ไม่ใช่ Command Line การออกแบบจึงออกแบบให้มีหน้าต่างมากกว่าจะออกแบบให้ทำงานบน Command Line เทคโนโลยีคอมไพเลอร์ในปัจจุบัน คอมไพเลอร์ของแต่ละภาษามีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับภาษาที่เราจะเขียน โดยทั่วไปนั้นคอมพิวเตอร์จะทำงานบนระบบปฏิบัติการ เช่น Windows Linux โอ เอส X เป็นต้น ดังนั้นเราจึงมีการออกแบบให้สามารถทำงานบนระบบปฏิบัติการได้ ส่วนประกอบต่างๆของ ไอ เอส เอ เครื่องมือแหล่งเก็บข้อมูลในอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าที่จะประกอบด้วย หนึ่ง ที่เก็บข้อมูลลงบน Register ใน ซี พี ยู ที่มีทั้งแบบทั่วไปและแบบพิเศษ สอง ตัวเก็บข้อมูลทั่วไปที่มีขนาดเท่ากับ Memory สาม แหล่งเก็บข้อมูลที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Input หรือ Output ชุดคำสั่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ปริมาณองค์ประกอบทั้งหมดของระบบปฏิบัติการ สอง ทำงานใช้แหล่งเก็บข้อมูล อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้า รูปแบบ และผลของช่วงแสดงผล เพื่อให้วงจรเกิดการทำงาน สาม รูปแบบของคำสั่งจะมีขนาดและความสำคัญของพื้นที่ที่วางอยู่ในภายในคำสั่ง สี่ การทำงานโดยปกติการแสดงผลจากวงจรทำงานนั้น ทุกๆการทำงานจะเกิดขึ้นเมื่อวงจรนั้นมีการอ่านโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การออกคำสั่งเตรียมการออกแบบประกอบไปด้วย หนึ่ง โค้ดที่ใช้ในการดำเนินคำสั่ง สอง ตำแหน่งในหน่วยความจำ สาม ชนิดและขนาดของตัวถูกดำเนินการ สี่ การเข้ารหัส รายละเอียดของชุดคำสั่ง ยกตัวอย่างเป็นการบวกค่าจาก อาร์ หนึ่ง กับบวกค่า อาร์ สอง แล้วนำค่าที่ได้ไปเก็บไว้ใน อาร์ ศูนย์ คำสั่งที่ใช้ในการดำเนินการคำสั่งคือ add ตัวที่ถูกดำเนินการคือ อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง การโหลด store ข้อมูลเกิดขึ้นที่ อาร์ ศูนย์ ชนิดของคำสั่ง Data Movement คือการเคลื่อนย้ายข้อมูลจากหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือ Register ไปยังหน่วยความจำ หรือ Register ภายนอก Load มีแหล่งกำเนิดคือหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ และจุดมุ่งหมายคือ Register การ Store มีแหล่งกำเนิดคือ Register และจุดหมายปลายทางคือหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ Arithmetic and Logic คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในรูปแบบหนึ่ง หรือหลายรูปแบบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกจัดเก็บในที่เก็บข้อมูลอื่น Branch หรือเงื่อนไข การเปลี่ยนแปลงจากการทำงานปกติของคำสั่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในคำสั่งถัดไป แทนที่จะทำลงมาในบรรทัดถัดมา แต่จะเป็นการข้ามบรรทัดเพื่อไปใช้อีกบรรทัดหนึ่งตามคำสั่งที่เกิดขึ้น การแยกประเภทของ ไอ เอส เอ Accumulator คือการบวกค่า A กับ Accumulator ไปเก็บไว้ใน Accumulator การ Stack จะเป็นการทำการบวก Stack ค่าก่อน จากนั้นค่อยนำมาบวกกัน Memory to Memory คือการดำเนินการใน Memory ทั้งหมด เช่น การบวก A ที่เป็น Memory A บวก Memory B จากนั้นนำค่าที่ได้ไปเก็บไว้ใน Memory A Register to Memory คือการมีการโหลด store ค่าเพื่อให้ได้ค่าและนำไปเก็บไว้ใน Memory Register to Register จะมีการโหลดและการ store ที่อยู่ใน Register ทั้งหมด ประเภทของ ไอ เอส เอ มีทั้งหมด สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง Stack หมายถึง จะถูกดำเนินการอยู่โดยปริยาย ค่าที่ได้รับเข้ามาจะอยู่ด้านบนของ Stack ยกตัวอย่างเช่น Binary การดำเนินงานของด้านบน สอง Element ของ Stack นำไปใช้ดำเนินการและ Push ค่าจะส่งผลกลับมาที่ Stack สอง Accumulator หมายถึง หนึ่งในตัวถูกดำเนินการจะเป็นไปโดยปริยายของ Accumulator มักจะเป็นหนึ่งในแหล่งที่มาของตัวถูกดำเนินการ และการดำเนินการปลายทางสันนิษฐานว่าจะเป็น Accumulator สาม Register to Memory หมายถึงจะเป็นตัวถูกดำเนินการอย่างเช่น หน่วยความจำใดอย่างหนึ่ง คือ ถูกดำเนินการหรือ Register ถูกดำเนินการใดๆ ไอ เอส เอ สามารถเข้าถึงหน่วยความจำได้ สี่ Register to Register หรือ Load Store หมายถึงคำสั่ง Load Store สามารถเข้าถึงหน่วยความจำได้ โดยคำสั่งอื่นๆ ต้องใช้กับ Register เท่านั้น ยกตัวอย่างของ ไอ เอส เอ แต่ละประเภท กำหนดให้สมการ A เท่ากับ B บวก C Accumulator Load B คือการโหลดค่า B ไปเก็บไว้ใน Accumulator Add C คือการ add ค่า C กับ Accumulator แล้วไปเก็บไว้ใน Accumulator การ store A คือการเอาค่าใน Accumulator มาเก็บไว้ใน A Stack Push B คือการนำค่า B ไปเก็บไว้ใน Stack Push C คือการนำค่า C ไปเก็บไว้ใน Stack จากนั้นทำการ add ก็คือการบวก B กับ C ที่อยู่ใน Stack Pop A คือการนำค่าที่ได้จากการบวก B กับ C ไปเก็บไว้ใน A Memory to Memory Add A B C คือการเอาค่า B ค่า C บวกกันและเก็บไว้ใน A Register to Memory คือการโหลดค่า B ไว้ใน อาร์ หนึ่ง และทำการบวกค่า C กับ อาร์ หนึ่ง จากนั้นทำการ store ค่า อาร์ หนึ่ง ไปไว้ที่ A Register to Register คือการโหลดพื้นที่ของ B ไปเก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง โหลดค่าพื้นที่ของ C เก็บไว้ใน อาร์ สอง จากนั้นทำการโหลด อาร์ หนึ่ง ไว้ที่ อาร์ สาม และโหลด อาร์ สอง ไว้ที่ อาร์ สี่ จากนั้นนำ อาร์ สี่ กับ อาร์ สาม บวกกันเก็บไว้ใน อาร์ ห้า และทำการ store ค่า อาร์ ห้า ไว้ที่ A ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดให้ลองทำนะครับ คือการ A คูณ B ลบ A บวก C คูณ B นะครับ ทำ instruction ดังนี้คือ accumulator stack memory to memory register to memory register to register Load B คือการรับค่า B เก็บไว้ในหน่วยความจำของ accumulator Mul A คือการคูณกันระหว่างค่า A กับค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้ หนึ่ง คำสั่ง ในนี้จะได้ A คูณ B Store D การนำค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้คำสั่งมาจัดเก็บไว้ใน D ในที่นี้คือที่ A คูณ B ไปเก็บไว้ใน D Load B คือการนำค่า B ไปเก็บไว้ในหน่วยความจำ accumulator Mul C การคูณกันระหว่าง C และค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้ หนึ่ง คำสั่ง ในที่นี้จะได้ B คูณ C Add A การบวกกันระหว่างค่า A กับค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้ หนึ่ง คำสั่ง ในที่นี้จะได้ B คูณ C บวก A การ store E คือการนำค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้ หนึ่ง คำสั่งมาเก็บไว้ใน E Load D คือการรับค่า D มาเก็บไว้ที่หน่วยความจำ accumulator การ sub E คือการลบกันระหว่างค่า E กับค่าที่ได้จากคำสั่งก่อนหน้านี้ หนึ่ง คำสั่ง จากการทำแบบฝึกหัดนะครับ จะทำให้แสดงเห็นถึงข้อดีและข้อเสียของ Accumulator ดังนี้ ข้อดี ความต้องการฮาร์ดแวร์ต่ำมาก สอง ง่ายต่อการออกแบบและความเข้าใจ ข้อเสียนะครับ จะทำให้เกิดการคอขวด แล้วก็มีการทำ pipeline ได้ยากนะครับ แล้วก็มีการจราจรในหน่วยความจำที่สูงนะครับ Push B คือการรับค่า B มาเก็บไว้ Push C คือการรับค่า C มาเก็บไว้ Mul คือการเอาค่า B คูณค่า C Push A คือการรับค่า A มาเก็บ Add คือการเอาค่า B คูณ C มาบวกกับ A Push A คือการเอาค่า A มาเก็บ Push B คือการเอาค่า B มาเก็บ Mul คือการเอา A คูณกับ B Sub คือการลบค่ากันของค่าที่ได้ก่อนหน้านี้คือ B คูณ C บวก A ลบกับ A คูณ B ข้อดีและข้อเสียของ Stack นะครับ ก็คือความหนาแน่นของรหัสที่ดี ถูกดำเนินการโดยปริยายอยู่ที่ด้านบนของ Stack ความต้องการของฮาร์ดแวร์ต่ำ ง่ายต่อการเขียน compiler ที่เรียบง่ายนะครับ ข้อเสียนะครับ Stack จะมีการคอขวด และความสามารถเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำ pipeline นะครับทำยาก ข้อมูลไม่เสมอที่ด้านบนของ Stack เมื่อต้องการคำแนะนำเพื่อให้สามารถทราบข้อมูลเพิ่มเติม เช่น Top และ Swap ที่มีความจำเป็น ยากที่จะเขียน compiler เพื่อมีประสิทธิภาพ Memory to Memory นะครับ คือการ mul B C D คือคูณ C คูณ B เก็บไว้ใน D add E A D คือการ A บวก D ไปเก็บไว้ใน E mul F A B คือการเอา A คูณ B เก็บไว้ใน F sub คือการลบ F E ไปเก็บไว้ใน H ข้อดีและข้อเสียของ Memory to Memory นะครับ คือมี instruction ที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเขียน compiler ส่วนข้อเสียนะครับ ก็มีการจราจรในหน่วยความจำที่สูงจำนวนตัวแปรนะครับของ clock ต่อ instruction นะครับ ต่อไปนะครับเป็น register to memory นะครับ ก็คือการโหลดค่า b เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง และนำค่า c มาคูณกับค่า b ก่อนหน้านี้เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง แล้วก็ add ค่า a กับค่า b กับ c ที่คูณก่อนหน้านี้ เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง จากนั้นทำการ store อาร์ หนึ่ง ไว้ที่ e แล้วก็โหลด อาร์ สอง ไว้ที่ a จากนั้นจากนั้นมาคูณ b กับค่าก่อนหน้านี้ แล้วก็มาลบกันระหว่างค่า e กับค่า อาร์ สอง นะครับ ข้อดีและข้อเสียของ Register to Memory นะครับ ก็คือ ข้อดีข้อมูลสามารถส่งผ่านการโหลดเป็นอันดับแรก และชุดคำสั่งง่ายต่อการใช้งาน ข้อเสียนะครับ Operand มีค่าเท่ากัน มีจำนวนของ clock ต่อ instruction มีจำนวน variable ของ register จำกัดนะครับ Register to Register นะครับ ก็คือการโหลดพื้นที่ A เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง พื้นที่ B เก็บไว้ใน อาร์ สอง พื้นที่ C เก็บไว้ใน อาร์ สาม จากนั้นแล้วก็โหลด อาร์ หนึ่ง เก็บไว้ใน อาร์ สี่ อาร์ สอง เก็บไว้ใน อาร์ ห้า อาร์ สาม เก็บไว้ใน อาร์ หก จากนั้นทำการคูณกันระหว่าง อาร์ หก กับ อาร์ ห้า แล้วเก็บไว้ใน อาร์ เจ็ด บวกกันระหว่าง อาร์ เจ็ด กับ อาร์ สี่ ไปเก็บไว้ใน อาร์ แปด แล้วก็คูณกันระหว่าง อาร์ สี่ กับ อาร์ ห้า เก็บไว้ใน อาร์ เก้า จากนั้นทำการลบกันระหว่าง อาร์ เก้า และ อาร์ แปด เก็บไว้ใน อาร์ สิบ ข้อดีและข้อเสียของการโหลดและการ store นะครับ ก็คือ มีการจำกัดขนาดของชุดคำสั่งในการถอดรหัส ชุดคำสั่งมีความใกล้เคียง Circle ง่ายต่อการทำการ pipeline ข้อเสียนะครับ ชุดคำสั่งมีจำนวนนับที่สูง ชุดคำสั่งไม่ทั้งหมดที่ต้องการ สาม operand นะครับ ทุกคำสั่งขึ้นอยู่กับการ compiler ประโยชน์และข้อเสียของ Register นะครับ ก็คือ มีความเร็วมากกว่า Cache เกิดความผิดพลาดได้ยาก ใช้ Register ซ้ำได้ คำสั่งมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็การจราจรของข้อมูลสะดวกนะครับ ข้อเสียการบันทึกและการเอาค่าออกมา จะต้องมีการเรียกใช้ Procedure และ Context Switch นะครับ ไม่สามารถชี้จุด Register ได้ มีขนาดของ Register ที่จำกัดของจำนวนตัวจัดการ Compiler นะครับ หลักการทำงานของ Register นะครับ ก็คือการจากภาพนะครับ ก็คือการโหลด Store และการใช้งาน Memory คือการที่ โอ พี หนึ่ง จาก Memory มาใส่ใน Register อาร์ แปด และการบวกของ Register มาเก็บไว้ใน อาร์ สอง นะครับ โดยทั่วไปนะครับ มีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างหลากหลาย และมีการระบุ address ของ register มีขนาดเล็ก การโหลดและการ store มี long และ short address อย่างละหนึ่ง address นะครับ ถ้าการใช้ชุดคำสั่งคณิตศาสตร์ใช้คำสั่ง address นะครับ เนื่องจากเครื่องทำงานได้ยากนะครับ ดังนั้นเครื่องจะต้องมีเลข ศูนย์ ถึง สาม มีความแตกต่างทางคำสั่งคณิตศาสตร์ ใช้ข้อมูลหน่วยความจำ และถ้า เอ แอล ยู instruction จะเป็นเครื่องประเภท load store ส่วนเครื่องอื่นๆนะครับ จะเป็นแบบ register to memory และ memory to memory ในสไลด์นี้นะครับจะแสดงถึงตำแหน่งของหน่วยความจำ ซึ่งแรมทำงาน แปด ไบต์ทำให้แรมมีการทำงาน สอง ชุด คือ ครั้งแรกจะอ่านไบต์ที่ ศูนย์ ถึง เจ็ด ครั้ง สอง จะอ่านไบต์ที่ แปด ถึง สิบห้า จะมีผลคือการเข้าถึงหน่วยความจำจะค่อนข้างช้า สไลด์นี้ครับจะเห็นได้ว่า หนึ่ง ไบต์ address ทางด้านซ้ายจะไม่ได้เก็บค่าตำแหน่ง address แต่ หนึ่ง ไบต์ address ทางด้านขวามือนั้นจะเก็บค่าตำแหน่งของ address หน้า สามสิบห้า นะครับ ปัญหาในการจัดตำแหน่ง ถ้าสถาปัตยกรรมไม่จำกัด การเข้าถึงหน่วยความจำ และทำให้ด้านซอฟต์แวร์นั้นง่าย แต่ด้านฮาร์ดแวร์จะต้องตรวจสอบและให้เข้าถึง สอง หน่วยความจำ และการตรวจสอบ logic นะครับ จะมีราคาแพง ในบางครั้งการไม่จำกัดก็สามารถทำให้เราย้อนกลับไปทำงานได้ และถ้าสถาปัตยกรรมจำกัด ด้านซอฟต์แวร์จะต้องรับประกันคุณภาพ ด้านฮาร์ดแวร์ตรวจสอบการเข้าถึงข้อมูล และจะไม่มีเวลาที่จะจัดการข้อมูลที่เหมือนกัน เพราะเนื่องจากเราต้องการให้งานทั่วไปได้ทำได้อย่างรวดเร็ว มักมีการจัดตำแหน่งที่จำกัด จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นอกจากจะมีปัญหาในการเข้าถึงข้อมูล Addressing Mode นะครับ หรือการอ้างอิง address การอ้างอิง address อ้างตำแหน่งโดยใช้ register ชี้ตำแหน่งของข้อมูล เช่น การบวก อาร์ สี่ กับ อาร์ สาม และเก็บไว้ใน อาร์ สี่ สอง การอ้างตำแหน่งกับค่าข้อมูลโดยตรง เช่น อาร์ สี่ เท่ากับนำไบต์ข้อมูล สาม ฐาน สิบ บวกกับ อาร์ สี่ มาเก็บไว้ใน อาร์ สี่ สาม การอ้างตำแหน่งโดยอ้อมโดยใช้ register เช่น อาร์ สี่ เท่ากับตำแหน่งที่ register อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สี่ มาเก็บไว้ใน อาร์ สี่ สี่ การอ้างข้อมูลจากตำแหน่งข้อมูล เช่น อาร์ สี่ เท่ากับนำไบต์ข้อมูล ร้อย ฐาน สิบ บวกกับตำแหน่งที่ register อาร์ หนึ่ง แล้วนำไปบวกกับ register อาร์ สี่ มาเก็บไว้ใน อาร์ สี่ ห้า การอ้าง address รวมกันระหว่าง index และ index โดยใช้ register index หนึ่ง ตัวและ register index อีกตัวหนึ่ง เช่น อาร์ สาม เท่ากับ นำตำแหน่งที่ register อาร์ หนึ่ง บวกกับ register อาร์ สอง และบวกกับ register อาร์ สาม มาเก็บใน อาร์ สาม Direct or Absolute นะครับ เป็นการอ้าง address ของหน่วยความจำแบบโดยตรง คือการอ้างถึงข้อมูลโดยระบุตำแหน่ง address ของหน่วยความจำโดยตรง จากตัวอย่างนะครับ A ทำการบวก อาร์ สี่ กับข้อมูล address ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยจะเก็บค่าไว้ใน อาร์ สี่ นะครับ Memory Indirect นะครับ เป็นการอ้างอิง address ของหน่วยความจำโดยอ้อม คือการอ้างอิง address จากหน่วยความจำของหน่วยความจำหนึ่ง ตัวอย่างนะครับทำการบวก อาร์ สี่ address ของ อาร์ สาม ซึ่งข้อมูล อาร์ สาม จะเก็บ address อีกที่หนึ่งนะครับ โดยจะเก็บไว้ใน อาร์ สี่ นะครับ Auto Increment นะครับ เป็นการอ้างอิง address โดยการเพิ่มค่า register โดยอัตโนมัติ หลังจากที่ทำคำสั่งเสร็จนะครับ จากตัวอย่างนะครับทำการบวก อาร์ สี่ กับ address อาร์ หนึ่ง โดยเก็บค่าไว้ใน อาร์ สี่ นะครับ อีกตัวอย่างนะครับ เพิ่มค่า register อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ auto decrement นะครับ เป็นการอ้างอิง address โดยการลดค่า register โดยอัตโนมัติก่อนที่ทำคำสั่งนะครับ จากตัวอย่างนะครับทำการลดค่า อาร์ หนึ่ง ทำการบวก อาร์ สี่ กับ address ของ อาร์ หนึ่ง โดยจะเก็บค่าไว้ที่ อาร์ สี่ นะครับ Scaled นะครับเอ่อห่วยเลยเนี่ย Scaled นะครับ คือการ อาร์ หนึ่ง บวกกับ Memory หนึ่งร้อย บวกกับ อาร์ สอง นะครับ แล้วก็บวกกับ Register อาร์ สาม คูณกับ D นะครับ การใช้ addressing mode นะครับ จากกราฟครับจะเห็นว่า immediate นะครับ and displacement นะครับ addressing mode นะครับ จะเป็นตัวที่ใช้งานเยอะกว่า addressing mode ตัวอื่น ๆ นะครับ คุณสมบัติของ displacement นะครับ displacement at อาร์ สี่ นะครับ ร้อย อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่า ร้อย คือขนาดของ displacement ซึ่งจะมีผลต่อขนาดของ instruction นะครับ ที่มีขนาดเป็นบิตนะครับ การกระจายของ displacement นะครับ ที่ ศูนย์ บิต compiler จะเริ่มจากการ addressing นะครับ Property of immediate นะครับ คุณสมบัติ immediate นะครับ จากโค้ดข้างบนนะครับ คือการนำค่าที่ต้องการไปบวกกับ register อาร์ สี่ นะครับ ในส่วนของตัวดำเนินการแต่ละตัวนะครับ จะมีความถี่แตกต่างกันออกไป โดยแบ่งเป็นแบบ floating point และแบบ integer ตามสไลด์นี้นะครับ ค่าการกระจายตัวเป็นไปตามกราฟต่อไปนี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการดำเนินการในชุดคำสั่งนะครับ แปดสิบ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ความถี่ในชุดคำสั่งจะเป็นไปตามตารางนะครับ ชุดคำสั่งในการควบคุมนะครับ จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง jump หรือการกระโดดนะครับ จะเป็นการทำแบบไม่มีเงื่อนไข สอง branch จะเป็นการทำแบบมีเงื่อนไข สาม ขั้นตอนการเรียกใช้จะเป็นการเก็บค่าใดค่าหนึ่งไว้ที่ register state นะครับ สี่ ขั้นตอนการเรียกคืน เรียกกลับไปหา state นะครับ ความถี่ในแต่ละชุดคำสั่งนะครับ แบ่งเป็นแบบ floating point และแบบ integer นะครับ ชุดคำสั่งควบคุมส่วนของ addressing นะครับ จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พี ซี หรือ Program Counter นะครับ เป็นการย้ายค่าโดยเริ่มต้นจากบิตที่น้อยที่สุด ต้องการย้ายบิตเป็นจำนวนกี่บิต ต้องระบุโดยการทดลองนะครับ การทำงานของ branch นะครับ การควบคุม instruction นะครับ address นะครับสำหรับการประมวลผลนะครับ return indirect jumps kernel นะครับ trap เป้าหมายครับ จะไม่สามารถรู้เวลาการ compile ได้เลยนะครับ พื้นฐานการกระโดดนะครับ จะขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับที่อยู่ใน register นะครับนะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับสวิตช์เสมือนนะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน พี ที อาร์ นะครับ เชื่อมโยงแบบ Dynamic นะครับ Library นะครับ มีการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว Simple Test นะครับ กับ Compare with Zero นะครับ การเข้ารหัสนะครับใน instruction set นะครับ การเข้ารหัสชุดคำสั่งนะครับ ความต้องการนะครับจะมี register ที่เป็นจำนวนมาก และโหมดที่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ผลกระทบของขนาดของ register นะครับ และที่อยู่ในโหมดที่ความเฉลี่ยของขนาดชุดคำสั่งนะครับ และความเฉลี่ยของขนาดของโปรแกรม ความต้องการของชุดคำสั่งการเข้ารหัสความยาวที่จะง่ายต่อการจัดการการดำเนินการ สาม ทางเลือกสำหรับการเข้ารหัส